สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวดราม่าอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นดราม่าการ บูลลี่นะครับ หรือว่าการเหยียดเพศสภาพนะครับ ก็เกิดขึ้น ระหว่าง สวแทมมี่นะครับ หรือว่า นางแทมมี่ลัดดาดักเวิร์ธนะครับ สมาชิกวุฒิสภาสหรัฐอเมริกาที่ถูก อดีตนักแสดง นางเอกรุ่นใหญ่นะครับ ที่ชื่อว่าคุณตุ๊กจันทร์จิราจูแจ้งนะฮะปรากฏคอมเมนต์จาก Facebook ของคุณตุ๊กเนี่ย ไปคอมเมนต์ ใน ข้อความที่โจมตีสวแทมมี่นะครับ มีการพิมพ์ว่าพิการซ้ำซ้อนนะฮะก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยสวแทมมี่เธอได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลไทยนะครับ ฟังเสียงของผู้ชุมนุมนะฮะแล้วก็เคารพหลักประชาธิปไตยพูดง่ายๆก็คือเธอออกมาสนับสนุนม็อบคณะราษฎรหรือว่าม็อบประชาชนนั่นเองนะฮะก็ถูกอีกฝั่งความเห็นทางการเมืองเนี่ยโจมตีฮะมีการพิมพ์ว่า กรณีสวแทมมี่อเมริกานั่น ปล่อยนางพล่ามไปเถอะครับ ยิ่งแสดงความเห็นยิ่งดูเสลอข้อเท็จจริงชัดเจนอยู่ตำแหน่งขนาดนั้นแต่ไม่บริโภคข้อเท็จจริง ก็ถูก แนวคิด ทางการเมืองฝั่งตรงข้ามโจมตีนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ของคุณตุ๊กจันทร์จิราจูแจ้งเนี่ยไปพิมพ์ว่าพิการซ้ำซ้อน ก็ สำหรับสวแทมมี่นะฮะเธอมีตำแหน่งเป็นถึงพันโทหญิงด็อกเตอร์ลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธนะเป็นนักการเมืองชาวอเมริกันเชื้อสายไทยนะครับ แล้วก็ยังเป็นสตรีทุพพลภาพหรือว่าคนพิการเพศหญิงนะครับ ที่ได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกานะครับ ก็การที่เธอต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างต้องใส่ขาเทียมเนี่ยฮะก็เพราะว่าเธอเข้าร่วม ในสงคราม ลุกลานอิรักนะครับ ก็ทำให้เธอเนี่ยสูญเสียขาไปแล้วก็ภาพของเธอที่ออกมาตามสื่อต่างๆก็จะเป็นภาพที่ใบหน้ายิ้มแย้มแล้วก็ขึ้นเวที ด้วยการ เผยให้เห็นขาปลอมที่เธอใส่นะครับ เธอมีความ ภาคภูมิใจแล้วก็ไม่ได้อับอายกับความพิการ ทางด้านร่างกาย แต่ว่าแสดงออกถึงตรรกะทางความคิดบนเวทีมากกว่านะครับ การที่โดนวิจารณ์ว่า พิการซ้ำซ้อนแบบนี้มันเหมือนเป็นการบูลลี่ทางด้านเพศสภาพหรือว่าสภาพร่างกาย ซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่ว่ากับใครนะครับ ความหมายของคำว่าพิการซ้ำซ้อนเนี่ยหนึ่งก็คือเขาว่าว่าพิการทาง ร่างกายแล้วยังพิการทางตรรกะความคิดอีกเหรอ ในการที่สวแทมมี่เนี่ยออกมาสนับสนุน ข้อเรียกร้องของม็อบนะครับ ก็ตรงนี้ก็กลายเป็นดราม่าแล้วก็เกิดเหตุการณ์ทัวร์ลงวิจารณ์กัน ต่างๆนานานะครับ ก็ใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนะครับ